ดีใจบางเดียวก็คือมีแนวกินให้กินจ้า เพราะว่าหิวข้าวมากๆเลยตอนนี้ มันคืออะไรล่ะ กีบโอ้ขี้แร่ ทอซัง
あ、あ、お腹大きいんですけど、お腹大きいんですけど、近いとことか。
อืม สวยมากเลยจ้า <laughs> ถ่ายรูปเสร็จแล้วจ้า แล้วโกกิก็สิไปหาซื้อของกิน <laughs> ฝนก็สิรินๆจักหน่อย มีแดดแจ่มๆจ้ะ หม้องนี้คนบ่ค่อยหลายเท่าหม้องเมื่อกี้นี้จ้ะ เมื่อกี้นี้คนหลายหลาย แต่ว่าหม้องนี้งาม งามแล้วคนก็บ่ค่อยหลาย สงสัยคนจะบ่ค่อยรู้จักหรือจั่งใดก็บ่รู้จ้ะ พาโกกิเพิ่นมาเบิ่งสัตว์จ้ะ ขับรถเข้าไปเลย แล้วโกกิจะเดินไม่ไหวแล้ว
あ、はい。あ、はい。はい。はい。あ、いない、いないです。はい。はい、はい。あ、大丈夫です。はい、はい。
ก็มีอาหารให้สัตว์พร้อมนะจ้า ให้อาหารสัตว์ได้พร้อม
こうくんこれ見て。
โกกิ見て。
何あれ。
見ないね。โกกิそれ。
来るこしここ。ここ。
危ないじゃない。
だ、大丈夫。危ないじゃない。ここ、外じゃないね。くるくる。見てこれ、これ、ここ。えー、ほら。
โกกีก็บ่ได้ใส่กางเกงจ้า ใส่บ่ทัน ก็เลยใส่แต่แบบแพมเพิร์สให้ก่อน เอาไปนั่งนำพ่อ บ่ได้อยู่ข้างนอกก็เลยนั่งได้จ้า ให้อาหารสัตว์ได้
見て、ほら、ここ、ほら。そこ。何あれ。
雨。
雨行く？行かない？大丈夫？
はい、はい、はい。はい。うお。
パッドで薄いね。
はいはいはい。
โกกิยาน ได้โจบัวไม่เป็นไรหรอกลูก
うわ、怖いな。
เออ มันไม่เข้ามาหรอก เอาปุ้นให้หน่อยสิเด้อ
いっぱい来るね、これね。
เออ โกกิ
もう一回、いきます。
อืมอืม
はい。ああ、
โกกิยาน
もう一回ある。
เออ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 
ラス、ラス、はい、これ、はい、はい。はい、はい、はい。はい、はい、はい。
โกกิ
もうないね。もうない。
อ่าหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
ああ、もう、ああ、もうないね。
เออ
立ち大丈夫。
โกกิย่าน
怖い。
โอ้โยนทิ้งเลย อ่ะอ่ะไม่กลัวหรอก อ่ะกินกินซะว่าอะไรไม่รู้
怖いね。
กระจกลายเบิดละจ้าโกกิบ่เบิ่งเลยโกกิยาน
地図ある。ไม่มีหรือ怖いね。
เห็นหายอีกแล้วโคสิตายลูกหลายหายซะน้อยยามกลางคืนอืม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 ไม่เป็นไรหรอกครับมันไม่มาหรอกลูก
怖いね。ね、怖いね。
อืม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 เอาละฮ่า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 
怖いね。
อืมโยนไว้ย่านหลายบ่เคยเห็นโกกิไปไปง่วงนอน
一回来るね、これ。
พามาเบิ่งสัตว์จั่งใดมาหลับล่ะ
こっちいっぱい。
ทำอะไรครับ กางเกงเพิ่นก็ขายาวโพด กางเกงก็ถอดออก อืม หมอนเน่าก็บ่วางให้เด้อเดี๋ยวนี้สิขึ้นมาก็ได้